สวัสดีค่ะพี่ป้าน้าอาวันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ เรามาทำโรงทานกันนะคะ ที่วัดไผ่สมรินทร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศการทำบุญโรงทานของเรานะคะ ได้บุญด้วยกันนะคะ ตอนนี้บรรยากาศที่โรงทานนะคะ ก็เริ่มทยอยกันมาแต่เช้านะคะ วันนี้เราทำโรงทานกันทั้งหมด 3 โต๊ะนะคะ เราจะทำโรงทานเรามีส้มตำนะคะ มีส้มตำส้มตำไทย ส้มตำปลาร้าส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ ส้มตำข้าวเหนียว แล้วก็ขนมมีน้ำดื่มนะคะ นี้มาทำบุญด้วยกันค่ะทำบุญชาตินี้ได้บุญชาตินี้นะคะ โรงทานของเราวันนี้นะคะ เราก็จะมีส้มตำนะคะ โดย เชฟซีนะคะ เชฟซีตำส้มตำอร่อยมากค่ะ ขี่มอไซค์อะสิ ก็รอถึง9:30นะ ตอนนี้เรากำลังตำไทยกับตำปูปลาร้าโดยเชฟชื่อดังนะคะ
กำลังประชันกันนะคะกำลังประชันกันค่ะ แม่ค้าสองครกกำลังประชันกัน
ร้านส้มตำของเราขายดีมากเลยค่ะ โรงทานวันนี้เราได้บุญด้วยกันนะคะ เพื่อนๆที่มารับชมได้บุญด้วยกันนะคะ
เพราะว่าระวังแยก กวางสาวไหม กวางสาวกวางสาว
วันนี้เรามาทำบุญกับครอบครัวนะคะ คุณน้าค่ะ คุณน้ากำลังตำพริก
ตักได้เลย
นี่คือซุ้มของเรานะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวส้มตำน้ำอัดลม ขนมเค้กนะ วันนี้เรามาทำบุญด้วยกันนะคะ ที่วัดไผ่สมรินทร์เราจองโต๊ะไว้3โต๊ะนะคะ ก็จะมีส้มตำนะคะ แล้วก็จะมีขนมเค้กแล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะ เราได้ซุ้มด้านหลังเป็นแม่น้ำนะคะ ตอนนี้บรรยากาศคนกำลังเริ่มเข้ามานะคะ ด้านข้างของเราก็จะมียำขนมจีนแล้วก็ ผัดไทยนะคะ
น้ำอยู่โน่นข้างโค้งหนู ปูปลาร้า ตักได้เลยพี่ตัก น้องนะอย่าให้น้องเดินลงน้ำนะลูก ไก่ไม่เผ็ด ไก่ไม่เผ็ด
มีไอศกรีมด้วยค่ะ โอ้ยโดนัทก็ขายดี โดนัทขายดีเด็กๆชอบ
หยิบไปเลยจ้า ไม้มีนะลูก กินไหมนะยาป่าจ้า
อุ้ยน่ากินมากๆเลย
ยาป่าแซ่บๆจ้ะ
ขายดีขายดี
จ้า
บีเอ็มหรืออะไรนะ ขายดีขายดีค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ
ขายดีป้ายาย โอ้ยหนูก็ยัง
แซ่บ
หนูขานั่งเดินตูด ขายดี ไม่ได้กินข้าวกันเลยทีเนี่ย ยังค่ะเนี่ยผู้ใหญ่เอาก๋วยเตี๋ยว
ทางนี้ก็ขายน้ำค่ะ น้ำก็ขายดีขายดีค่ะ
ไหนราคาก็ทำกัน
วันนี้เรามีส้มตำนะคะตำไทยกับตำปูปลาร้านะคะ
มานี่เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แหมถ้ารู้ว่าจะมาแล้วให้รับให้มาด้วยนะ
ไปด้วยเถิด ของฉันท่านก็ได้แค่3 เหรียญ 5 เหรียญเนี่ยก็พอแล้ว เอาไปเป็นมงคล โยมบางท่านเก็บไปเยอะแล้วโอ้แกะได้ตั้งพันหนึ่งนะ ไอ้บาดเจ็บหัวโนก็มี โยมก็มีธรรมะผมก็มี อันนี้